ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณ Room39 เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวเชิญพี่ทอมขึ้นข้างบนก่อนนะครับนี่คือการประกบของสองหน้ากากนะครับระหว่างหน้ากากทุเรียนกับหน้ากากทุเรศ พี่ทอมเดี๋ยวเชิญทางนี้นิดนึงนะครับล่าสุดหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าพี่ทอมเองเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ AIS ด้วย
ครับผม
นะฮะรู้สึกไงบ้างครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว AIS ครับ
ดีใจมากครับเพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บแล้วก็เจอแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยดูสิฮะวันนี้มีแต่คนน่ารักน่ารักมากเป็นแบบครอบครัวด้วย
จริงเหรอไหนใครหน้าตาดีส่งเสียงมา ไหนใครมากับภรรยาส่งเสียงหน่อย
เหมือนไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะส่งเสียงดีไหม
เราก็จะคนเป็นครอบครัวจะเข้าใจนะ
ใช่ครับใช่
เวลาแฟนไม่มาทำเสียงเย้ เย้เย้พอภรรยามาเย้เย้เย้
สนุกพอประมาณฮะสนุกพอประมาณ
สนุกพอประมาณนะครับผมเป็นไงบ้างครับมาเจอกับคนที่รักครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญคือเขามาทำบุญซ้อนทำบุญด้วย
ดีเป็นมีกิจกรรมให้ทำสนุกสนุกแบบนี้ดีมากครับแล้วอย่างที่บอกเลยเราอยู่เป็นครอบครัวอยู่แล้วเราดูแลเป็นครอบครัวอบอุ่น
ครับ นะฮะ
แน่นอนวันนี้อบอุ่นครับ
อบอุ่นอย่างนี้นะครับพี่ทอมเนี่ยก็จะมีของรางวัลนะครับมาแจกกับคนที่มาร่วมนะฮะกับแรลลี่ของ AIS ด้วยนะครับก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะว่าเมื่อกี้ที่ผมประกาศไปนะครับหมายเลข 18 นะครับมาที่จุดลงทะเบียนด้วยนะครับบัญชีอยากเจอตัวท่านนะครับผมหมายเลข 18 ครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะตรงนี้เลยนะครับบัญชีร้องขอนะครับบอกว่าอยากเจอนิดนึงนะฮะเอาแหละเดี๋ยวเรามาทำการจับฉลากต่อดีกว่านะพี่ทอมครับวันนี้พี่ทอมแจกเยอะนิดนึงนะฮะหลายรางวัลมาก
ได้เลยครับ โอ้ จับไข่
ไข่ ครับไข่ในโหล
ครับผม
ครับผมรางวัลแรกนะครับเป็นเตาอบไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์3รางวัลนะฮะ990 บาท
ใครอยากได้บ้างครับ
ใครอยากได้
อยากได้ไหมใครอยากได้
เตาอบไฟฟ้า
ไม่เอาเหรอเอาหน่อยนะ รอรางวัลต่อไปใช่ไหมโอเคโอเคโอเคอ่ะ
รางวัลแรกครับ
คนแรกครับ
ช่วยเลยครับผม เอาละครับ หมายเลขที่ออกคือหมายเลข
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น 45 45 ครับเชิญเลยครับนี่่โอ้โห
4 5 4 5นี
ไม่รู้ว่าคุณแม่ใช้ครีมหน้าเด้งหรือครีมกวนอูหน้าขาวมากครับผมขาววันนี้คือกระดาษ A4 แล้วนะฮะ ต่อไปครับอีก2รางวัลครับเตาอบไฟฟ้าครับ
ครับ
ครับมาแล้วครับขออนุญาตนะครับ
มาแล้ว
นี่ก็กำไรเยอะมากเลยไม่กลัวขาดทุนเขาบ้างเหรอเนี่ย มาเต็มข้อมือเลย
นี่เราจะขึ้นไปถึงหัวไหล่แล้วนะฮะ
ครับผมอีกนิดนึงขึ้นมาแล้วฮะไม่รู้แฟชั่นหรือผิดพลาดนะฮะ มาได้แก่หมายเลข 29
29 29 29
ตอนที่พี่ทอมร้องเพลงอ่ะ
น้องหมอ มาเร็ว
ดูเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ไม่ได้
ได้ให้อะไรไหมอะของอยู่ตรงไหนต้องไปเอาตรงนั้นเหรอ
ต้องไปดูตรงนู้นนะครับ
เอาของตรงนั้นของตรงนั้น
ว้ายอดเลยพี่ทอมไม่ได้ไปส่งเลย
โธ่
ตอนที่ทอมร้องเพลงอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ทุกคน enjoy มากแต่มีแค่คนเดียวไม่แคร์ทอม
ทำไมครับ
นอนกินนมอยู่โต๊ะนู้นผมเห็นอยู่
โอ้โห
นี่ยังกินนมอยู่เลยซัดอยู่ในโฮกๆเลย
กินนมในสถานที่พับลิกอย่างนี้เลยเหรอครับ
public เลยนะครับแต่คุณพ่อคุณแม่ผมแอบเห็นว่าหยอดรีเจนซี่ให้กับลูกนะครับผม
ตอนนี้เคลิ้มไปแล้วนะฮะ
เอารางวัลสุดท้ายครับเตาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ990 บาทครับ
มาแล้วครับ
ได้แล้วครับนี่ ปากแดงมากเลยครับผม ตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
แล้วพี่ก็บอกอยากปากแดงบ้างไหมล่ะครับ
ไม่เอาครับผมพูดตรงๆครับ หมายเลขเมื่อกี้29ใช่ไหมครับใกล้ๆ29คือ30ไม่ได้ครับ28
เย
อยู่ต้รงไหน
28ครับ 28ด้านันู้นเลยครับ
28ไปเลยคร บ
เตาไฟฟ้า
เอาละ เตาอบไฟฟ้าชาร์จครับอีก2รางวัลครับมูลค่า990 บาทครับ
บางคนก็ลุ้นว่าอยากได้เตาไปเลยบางคนก็ลุ้นว่าเราจะรอโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่กลัวไม่ได้อะไรเลยบ้างเหรอฮะ เอาไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะ
ยังไงก็ต้องได้ติดไม้ติดมือไปบ้าง แหมเมื่อกี้โต๊ะด้านหน้าฟินเลยนะครับพี่ทอมร้องเพลงแล้วเหงื่อสาด มาดูน้ำมนต์ ตายแล้วทอม ชอบเลข20กว่าๆเหรอ
ใช่ใช่ครับ
หมายเลขที่ได้รางวัลครับออกเป็นเลขคู่เลยนะครับ22ถูกต้อง
22ฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน ครับไปเลยครับผมเอาละครับถ้ามาช้าเรายึดรางวัลกลับนะครับผมคานต่ำเดี๋ยวนี้ครับคานต่ำครับตีลังกาครับ ต่อเนื่องครับอีกหนึ่งรางวัลนะฮะ
รางวัลสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับเตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าที่ผมจับให้เขาได้กันเนี่ยเขาดีใจหรือเขาโกรธเขาจะโกรธผมหรือเปล่าที่ผมจับให้เขาได้เตาเนี่ย
เขาก็จะดีใจตอนแรกเย้ได้ของรางวัลแต่ว่าใต้เตาอ่ะ
ครับ
มาเลยครับรางวัลสุดท้ายของเตาอบไฟฟ้ายี่ห้อชาร์ปนะครับ พร้อมอีกแล้ว
จริงเหรอ
ผมว่าคุณต้องซื้อหวย
เพราะว่า
เลข2อีกแล้วครับนำหน้าเลข2ตามด้วยเลข5 5ไหนหน้าไหนเลข5ไหนหนูเลขอะไรลูก25 25เอาไปเลย
ไม่ใช่หนูใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หนูเหรอ
ไม่ใช่หนูค่ะ เฮ้ยอย่าทำเด็กดิ
พี่จะเข้าไปขอบคุณ25ไหนครับ 25 25โอเค
เราเนี่ย ผมว่ามีไหมแต่ว่าเขาสละสิทธิ์เขาไม่ยอมเอาเตา
ต้องเอาครับแก๊งหลังห้อง
ต้องเอาครับ
ไม่รู้ว่าแก๊งหลังห้องตัวแดงเพราะโดนแดดหรือว่าโดนอะไรครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
อ๋อมีคนมีตัวแทนไปแล้ว
มารับเตาตรงนี้เลยนะครับด้านข้างนี้เลยครับพี่
ไปกันต่อที่รางวัลต่อไป3รางวัลนะครับเป็นไดร์เป่าผมจาก Panasonic ครับ ไดร์เป่าผมนะครับ
ไดเป่าผมนะ ทำไมทุกคนดูหัวเราะแต่แบบแห้งๆยังไงก็ไม่รู้พี่นะ
990 บาท เฮ้ยเดี๋ยวจะได้ไดร์เป่าผมเว้ยเฮ้ย990 บาท แต่ไม่ต้องเสียภาษีไงใช่ไหม ผมเอานะผม
ของใหม่เลยนะ New Open Box เลยนะ
ใครไม่เอาผมรับซื้อเลยนะครับ
อ่ะ
ได้เปล่าผมครับพี่ทอมจับ3รางวัลเลยครับมา
ครับ อ่ะผม
ครับได้เป่าผมรางวัลแรกครับหมายเลขที่ออกคือ13ครับ1313ตอนนี้ผมชอบมากเลยครับครอบครัวนี้ดีใจ
อยู่พอดีกัน ไม่ใช่กู
เย้ ไม่ได้เว้ย หมายเลขต่อไปครับเลขเดี่ยวกันบ้างดีกว่านะครับเลขเดี่ยวจะได้ไม่เหงานะครับอาม่าเลขอะไรครับ มาเลขอะไร09ก็ได้อยู่นะ06ครับ06ครับ06ครับ
แสดงตัวด้วยนะครับ 06ครับ
แสดงตัวด้วย06อยู่ไหนครับมาแล้วนะครับ
โอเค
ต่อเนื่องครับหมายเลขไปไกลนิดนึงนะครับอายุเท่ากับอาม่าเลยนะครับ35เริ่มพูดไปว่าคูณ4นะครับผม35อยู่ไหนครับ35
บ๊ายบาย
ต่อเนื่องครับเรามีไดแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมีเตารีดครับอิเล็กทรอลักนะครับ1รางวัล990 บาทครับ เตารีดนะครับ เวลาวันไหนสามีตื่นสายก็รีดหน้าเลยนะครับผม เตารีด1รางวัลครับพี่ทอมครับขอบคุณครับ พี่ทอมอยากได้สักชิ้นไหม
เตารีดผมได้แล้วครับ
เตารีดได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่งได้จากภรรยาเองฮะ
โห ได้มานี่คือให้ภรรยาใช้
ใช้รีดเองเนี่ยแหละฮะ
ครับผม
ใช้รีดให้เขาเนี่ยแหละฮะ
เราเป็นสายลับใช่ไหม
ใช่ฮะ
รับคำสั่งมารีดอีกทีหนึ่ง
ครับผม
03ครับเตารีดเป็นของคุณครับ03
ดีใจไหมครับ
เฮ้
อยู่ไหนครับเอ๊
เตารีดอดพอสาวเว้ย แต่ยังมีรางวัลใหญ่อยู่อีกหนึ่งรางวัล
ผมว่าเขาดักตีเราสองคนข้างนอกแน่เลยอ่ะ
ก็เขาตีคุณด้วยมือไงแต่เขากระทืบผมด้วยเท้าผมนับแล้วครับว่าไม่อยากมีเรื่องนะจำนวนตาเท่ากับจำนวนตีนนะครับผมกระติกน้ำร้อนช้างครับ2รางวัลครับ789 บาทครับ
เริ่มดีแล้วกระติกน้ำร้อนแล้ว
กระติกน้ำร้อนแล้ว
เฮ้ยโอเคอันนี้
นะฮะลืมไปครับบ้านเราอากาศร้อนนะครับผมกระติกน้ำร้อน12ครับ12กระติกแรกไปแล้วครับ12กระติกต่อไปครับพี่ทองครับ กระติกต่อไปครับ50เย้หลายคนดีใจครับถัดจากกระติกน้ำร้อนไปนะครับก็เป็นกระติกน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้ของโตชิบ้านะครับมูลค่าเกิน 1,000 บาท3รางวัลนะฮะ
ใส่น้ำได้เยอะกว่าเหรอครับหรือว่าอะไร
ใส่น้ำได้เยอะกว่าเมื่อกี้ไซส์มินิอันนี้ไซส์ใหญ่
อ๋อ โอเคโอเค
ก็คือเป็นแท้งน้ำนั่นเองนะฮะ
<laughs> ได้ครับ
3 รางวัลครับพี่ทอมครับ โอ้โหพี่ทอมมอบโชคกันยาวๆนะครับ15ครับ15คุณได้กระติกน้ำร้อนใบใหญ่ก่อนสักครู่นะครับ15
15ครับ
15เพิ่มอีก5เป็น20ครับ20
15แล้วก็ 20ครับ15
20
20
บ้าไปแล้ว1520 40ครับผม1520ซื้อหวยไว้ซื้อหวยไว้1520 40 1520 40
40เชิญไปรับด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ
ไปกันต่อครับอันนี้เป็น Google Chromecast นะครับ Gen 2 นะครับมูลค่า
อันนี้ดีอันนี้ดี
1,650 บาท ดี
อันนี้ดีแบบว่าดู มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเสียบกับ Smart TV แล้วมันจะลิงก์ไอ้โทรศัพท์มือถือเราขึ้นมาบนนั้นได้เลยครับ
ใช่ ถูกต้อง
ดู YouTube ดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทีวีตอนนี้คือพวกช่องทั้งหลายเนี่ยหายไปเลย ดูแต่ YouTube อย่างเดียวนะครับ
ใช่ใช่
ว้ายคนทำทีวีอย่างกู Google Chromecast ครับ Gen 2 ครับ2 รางวัลครับ
ดีดีดีนี้ครับ
1,650 บาทนะครับหัก 5% นะครับ ก็ 1,650 บาทเข้า 44,000 นะฮะ พูดเล่น หมายเลข16ครับ16ครับ Google Chromecast
ดีใจด้วย
นี่ ครับผมน้องแว่นกำลังเสียบหูอยู่เลยนะครับ
ใช่อันนี้ผมว่าน้องดูคุ้มแน่นอนเลย
ใช่ครับผมก็เป็นสมาร์ททีวีนะครับใช้ดีๆนะลูกเข้าอะไรที่มันมีประโยชน์นะครับอะไรที่มันไม่มีเสื้อผ้าก็อย่าไปดูเยอะ สารคดีแมวสีสว่างครับคิดอะไรยาวครับผม47ครับ47ครับ Google Chromecast เหมือนกันครับ
47ครับ
ต่อเนื่องครับอันนี้ต้องขึ้นมารับบนเวทีของเรานะฮะของรางวัลนี้มูลค่าถึง 6,870 บาทครับ หลายคนคิดว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
ผมว่าดูฟังเสียงจากที่ทุกคนได้ยิน มูลค่าของของเนี่ย เงินซื้อพวกคุณไม่ได้จริงๆนะครับ
แต่
ถ้าไม่มากพอเนี่ยครับ
ใช่ครับผมระดับ 5,000 ขึ้นได้ลองเลยนะฮะข่าวดีนะครับถ้าพ่อบ้านได้ไปคุณ happy แน่นอนครับเพราะมันคือเครื่องซักผ้า LG ฝาบนน้ำหนัก8กิโลนะฮะสำหรับประจุผ้า8กิโลนะครับซักผ้านวมซักผ้าอ้อมนะครับซัก เสื้อทำงานคุณที่มีรอยลิปสติกนะครับผม
เป็นเครื่องเลยเป็นเครื่องเลย
ไว้บางทีพ่อบ้านเนี่ยแล้วก็ทาลิปสติกแล้วเช็ด แป๊บนึง
เคยใช่ไหม
เมียมาไม่เอา ไม่เอาขอร้องเลยคดีเก่าไม่จบเลยเนี่ยหนึ่งรางวัลครับอ่ะพี่ทอมเชิญเลยครับหนึ่งรางวัลครับ 6,870 บาทขึ้นมารับบนเวทีด้วยนะครับ และนี่คือเครื่องซักผ้าจากทอม Room39 ได้หนุ่มโอ้โหเงียบเลยได้แก่โอ้มีคนเล่นด้วย โอ้อยากจับมือบ้างเลย ผมจะให้พี่ทอมเป็นคนบอกนั่นคือหมายเลข
38ครับ
อยู่ไหนครับมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
เป็นเครื่องซักผ้าครับเอาไปซักได้เลยครับ
กติกาคือเราจะนับ1 ถึง 10ถ้าคุณไม่ถึงเราจะจับใหม่ครับ เดี๋ยวใจร้อนจังเลย ข้างหน้าเห็นหน้าตาสวยๆก็เหี้ยมโหดทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่บ้านนี่ซักมืออยู่ใช่ไหมล่ะ มาครับมาครับมาครับเอาละครับหลายคนที่ไม่อยากได้รับสกัดขาครับผม มาครับเดี๋ยวรบกวนพี่ทอม เป็นตัวแทนมอบนิดนึงนะฮะ ทันไหมทันจ้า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  และนี่คือผู้โชคดีที่รับเครื่องซักผ้าฟาบอน จริงๆผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ยมีอำนาจการซื้อสูงแต่เวลามันแข่งขันคนอื่นแล้วได้มันสะใจใช่ไหมฮะ วายได้เตาอบ กูเครื่องซักผ้าเว้ย ครับผม แม่ ผมดีใจแทนสามีพี่เลยนะครับ เอะอะเอะอะไปซักผ้าได้เลยจากที่รักเรามีฝาบนแล้ว ครับผม โสดเอาโสดเอา
โสดครับ
เอาคนโสดโปรโมทหน่อยครับผม ก็ต้องคิดสองอย่างนะครับว่า เราไม่มีเวลาหรือเรา ไม่มีเวลามากๆนะครับผม เลยไม่ค่อยเจอคนอื่นนะครับของรางวัลต่อไปครับเราขึ้นหลักหมื่นกันว่าดีกว่านะครับของรางวัลชิ้นนี้นะครับมูลค่า
ครับผม
15,000 บาท
เฮ้ย
และบอกเลยว่าคนที่มางานวันนี้ใครได้ไปต้องใช้แน่นอนครับ
เป็นกระติก20 อันนะครับผมกระติกน้ำร้อน 20 อัน
ครับผมให้ต้องใช้ทั้งโต๊ะถูบ้านบ้าเหรอ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับยางรถยนต์จากบริสโตนซีเซ่
อันนี้ผมว่าผู้ชายน่าจะดีใจแต่จริงๆแล้วผู้ชายผู้หญิงได้ใช้หมดนะยางรถยนต์
ใช่ครับเพราะว่ายางรถยนต์นี่ดีมากเลยนะครับของเราเนี่ยเป็นยางรถยนต์ชนิดดีไร้ดอกเลยนะฮะ
โอ้คือแบบว่าผ่อนสบายเลยไม่มีดอกด้วย
ไม่มีดอกเลย0%ไม่ใช่เป็นแบบยางรถอย่างดีแล้วก็บอกก่อนนะครับว่าทางผู้สนับสนุนบอกว่าคุณสามารถเทียบรุ่นเทียบไซส์ได้นะครับคือ15 16 17 18ใส่ได้หมดเลยอย่ามาขอบ22 23ไม่ได้นะครับผมอันนี้แค่ร้อยละ 17,000นะครับผมอันนี้คือรวมแล้ว 15,000 บาทนะครับและคนที่ได้ไป1รางวัลครับพี่ทอมครับ ยางรถยนต์จากบริสโตนส่วนคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมมียางมัดข้าวแกงแจกนะฮะ
นี่ครับ
เอาละครับยางรถยนต์จะเป็นของใคร คุณเองก็ชอบรถเหมือนกัน
ชอบครับอันนี้เราแจกทีเดียวสี่เส้นหรือแจกเป็นเส้นๆครับ
แจกปีละเส้นครับผม
อ๋อแจกคนละเส้นนะครับ
ปีละเส้นแล้วคุณไปประกอบจะบ้าครับ เอาละครับ อุ้ยในนี้มีคนชอบดูการแข่งขันโมโต้ GP ไหมครับ มอเตอร์ไซค์ทางเรียบไม่มีเลยทางเราก็ไพ่นกกระจอกเป่ากบแล้วก็ หมายเลขนี้ถ้าเกิดใครชอบมอเตอร์ไซค์ต้องรู้เลยนะครับและคนที่ได้รับรางวัลครับ 15,000 บาทจากรถยนต์จากบริสโตนนั่นก็คือหมายเลข
46
เย้46ครับ
มอบข้างบนใช่ไหมครับหรือ
เดี๋ยวทางด้านบนครับผม
เราไม่ได้มอบแบบว่านักแข่งรถนะครับที่ต้องเอาคล้องยางอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สงสารพี่เขา
เอาละครับไม่ต้อง
ครับผมเดี๋ยวต้องแบกยางไปครับ จริงๆเดี๋ยวเราเอายางมาให้เราก็เป็นสายสะพายได้ไหมครับ ครับผม ครับผมมองหน้าพี่เจมส์หน้าร้ายมากเลยนะฮะ สุดยอดมากครับคนนี้มียางฟรีนะครับเอาแหละเมื่อสักครู่นะครับก็ใครนะครับที่ซื้อ เป็นการทำบุญนะครับสมทบทุนนะครับจะถ่ายรูปกับพี่ทอม Room39 นะครับเดี๋ยวผมจะมีหมายเลขให้นะฮะว่าให้ออกไปทีละลำดับนะครับเพราะว่าเราจับฉลากกันต่อกลัวว่าเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จจะเสียโอกาสในการจับฉลากนะครับแต่ก่อนที่จะลงไปทำภารกิจต่อด้านล่างครับวันนี้พี่ทอมครับมีอะไรจะฝากกับครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
AIS ในวันนี้บ้างไหมครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแล้วก็ต้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันงานต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในครอบครัว AIS เต็มตัวแล้วครับ
ครับผมก็ยินดีมากเลยนะฮะถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก
ครับ
จะเจอกับพี่ทอมนะฮะในหลายๆโอกาสในฐานะครอบครัว AIS วันนี้ขอบคุณด้วยครับกับทอม Room39
ขอบคุณครับติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
แต่ว่าก่อนไปนะครับเดี๋ยวพี่ทอมครับอยู่ก่อนครับเพราะว่าพี่ทอมมาทั้งทีนะฮะต้องเชิญผู้บริหารนะครับขอเรียกเชิญพี่อ๋อยนะครับปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับ
มอบน้องอุ่นใจนะครับถ่ายรูปนะฮะเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับนี่ก็แฟนคลับของพี่ทอมเหมือนกันนะ ผมบอกเลยว่าพี่ทอมครับถ้าตอนพี่อ๋อยอายุ20เนี่ยผมคนแรกที่กระโดดใส่เลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอตรงกลางหน่อยครับเป็นการมอบน้องอุ่นใจนะครับเป็นการขอบคุณนะครับที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็เรามีอุดมการณ์ร่วมกันนั่นคือเห็นครอบครัวนะสถาบันของครอบครัวเป็นหลักก่อนครับสถาบันครอบครัวครับเป็นสถาบันที่เล็กก็จริงครับแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าสังคมที่แข็งแรงและงดงามนะครับถ้าครอบครัวดีรับรองครับว่าสถาบันดีชาติดีอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูแลพี่อ๋อยด้วยพี่ทอมดูแลพี่อ๋อยด้วย สารัตอยู่เย็นนะครับทอมอยู่เป็นแต่เจมจะอยู่ยาวนะฮะ เรื่องของการเรียนเจ้านายนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผม20 ท่านนะครับที่มีอุปการะคุณนะครับในการร่วมบริจาคและสมทบทุนนะครับให้กับโรงเรียนบ้านปากอ่าวนะครับก็เดี๋ยวผมเชิญทีละ5หมายเลขแล้วกันนะครับหมายเลขรถครับ12นะครับ45 33 19 17นะครับเดี๋ยวตามพี่ทอม